ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สู่คู่สู่คน อาชีพชาวนาคือกันพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้พี่น้อง พามาดู แปลงนาข้าว หรือว่าแปลงหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ย วันนี้ก็วันที่ 5 กันยายนแล้วเนาะ ก็ทางบุรีรัมย์บ้านผมพี่น้อง อีสานตอนล่างก็คือเก่าพี่น้อง ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเหมือนเดิม เบิ่งนี่ เห็นเขาออกข่าวกันลืมๆ บอกว่าอีสานตอนล่าง อีสานตอนล่าง สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา ฝนจะตกหนักว่าซั่น เตือน สีแดง น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันว่าซั่น กรมอุตุเพิ่นเตือนมานะ วันที่ 5 6 7 ว่าซั่น ตอนนี้ก็เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> มีแต่ลมพี่น้อง มีแต่ลม ฝนไม่มีสักเม็ด มันตกมาตอนช่วงปลายเดือนสิงหา 2 มื้อ หลังจากนั้นก็จบพี่น้อง จบเลย น้ำไม่มี น้ำแห้งอีกแล้วพี่น้อง ก็ส่งผลดีให้กับหญ้าพี่น้อง ส่งผลดีให้กับหญ้า แฮงงามกว่าเก่า ก็คือว่าเนาะ มันไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้เลย บุรีรัมย์นี่แล้งอีหลีพี่น้อง แล้งมากๆ เลยนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ มีแต่ต้นถั่ว แทบจะมองไม่เห็นข้าวเลยนะนี่พี่น้อง คือถ้าน้ำไม่มา ถ้าน้ำไม่มาภายในกลางเดือนเนี้ย ภายในวันที่ 15 กันยายนเนี่ย ถ้าน้ำไม่มานะ คือจบพี่น้อง สภาพเนี่ยคือจบเลย ผมบอกได้เลยว่าจบเลยปีนี้ ถ้าน้ำไม่มาภายในวันที่ 15 กันยานะ แต่ถ้าน้ำมาก็เราก็ยังจะพอตัดข้าวได้ แม่นบ่ เราก็ยังพอจะพอแต่งตัวได้ ถึงมันอาจจะได้น้อยนะ แต่มันก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ แต่ถ้ามันไม่มาภายในเดือนกันยา หรือว่าภายใน 15 กันยานี่ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เจ๊ง ก็มาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง พอดีมี FC ถามมาว่า ไอ้ข้าวของเราเนี่ย ข้าวนาปีเนี่ย คือถ้ามันออกรวง มันออกรวงพร้อมฝนเนี่ย มันออกรวงแล้วเจอฝนเนี่ย ข้าวเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม มันสิได้รับผลกระทบอิหยังบ่ เพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะ ก็คือว่าแหละ ชาวนามือใหม่ ก็ถามมาได้พี่น้อง ถามมาได้ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ แม่นบ่ล่ะ คือบางคนก็ทำนามาเป็น 10 ปี 20 ปี ก็ยังบ่รู้ก็มี แม่นบ่ แต่บางคนเนี่ยเพิ่งจะทำนามา 2-3 ปี แต่เขารู้จักศึกษา รู้จักหมั่นหาความรู้นี่ <coughs> เขาก็คิดวิเคราะห์แยกแยะทบทวนได้ว่ามันเป็นยังไง แม่นบ่ล่ะ ก็สำหรับพี่น้อง สำหรับ FC ที่ถามมาว่า ข้าวนาปีหรือว่าข้าวไวแสงเนี่ย ในช่วงที่ข้าวถอดรวงเนี่ย แล้วทีนี้มันมีฝนตกมา มันสิส่งผลกระทบอะไรไหม ก็ผมบอกเลยว่า ไม่มีผลกระทบพี่น้อง ไม่มีผลกระทบ ถึงมีผลกระทบก็น้อย ถึงน้อยมากพี่น้อง เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ารู้ๆ อยู่พี่น้อง คือข้าวนาปีนี่ คือมันทำมาเพื่อฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาวอยู่แล้ว คือมันทนกับสภาวะนี้อยู่แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ พี่น้องไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าฝนตกใส่ข้าวช่วงถอดรวงมันจะส่งผลกระทบอะไรไหม พี่น้องไม่ต้องไปกังวลเลย มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรหรอกพี่น้อง คือมันจะส่งผลกระทบอย่างเดียวก็คือ ข้าวที่มันสวยเนี่ยมันจะล้ม แค่นั้นแหละ เพราะว่าช่วงถอดรวงนี่ มันหนักนะเนาะ มันหนักฮวงข้าว แล้วบวกกับหมอก บวกกับฝน บวกกับลมเนี่ย แล้วพอฝนตกมาก็ลมอาจจะพัด แล้วหมอกความชื้นอะหยังมันอาจสิล้ม แค่นั้นเองพี่น้อง พอมันล้มปุ๊บ มันก็สิส่งผลให้ข้าวเรานี่ จะสังเคราะห์แสงได้น้อย มันก็ส่งผลกระทบกับ เอิ้นว่าหยัง ผลผลิต แต่ถามว่าถ้าฝนตกมาปุ๊บ ถ้าข้าวเราไม่ล้ม มันบ่มีผลกระทบอิหยังพี่น้อง มันทนอยู่แล้ว ข้าวนาปีคือมันทนอยู่แล้ว มันทนกับสภาวะแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลพี่น้อง กังวลอย่างเดียวคือกลัวข้าวเรางามเกินแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันบ่คือข้าวนาปังพี่น้อง คือข้าวนาปีเนี่ยมันไม่เหมือนข้าวนาปังนะ ข้าวนาปังนี่ คือมัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ คือเขาไม่ได้ทำมาเฉพาะเจาะจงกับฤดูกาลน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเขาปลูกข้าวนาปังเนี่ย เขาจะเลือกเวลา เลือกเดือนพี่น้อง เลือกเดือนว่าจะให้กำหนดให้มันออกช่วงเดือนไหน ให้มันออกช่วงหน้าแล้งไหม หรือว่าให้มันออกช่วงหน้าหนาว หรือว่าให้มันออกช่วงหน้าร้อนแบบนี้ เขาจะกำหนดเดือนมา แม่นบ่ แต่ข้าวนาปีของเราเนี่ยพี่น้อง ไม่ต้องไปกลัวหรอก ไม่ต้องไปเป็นห่วงว่าฝนตกใส่รวงข้าว ฝนตกใส่ช่วงข้าวถอดรวงมันจะมีปัญหาอะไรไหม มันไม่มีปัญหาหรอกพี่น้อง มันมีปัญหาอย่างเดียวก็เหมือนที่ผมบอกก็คือ ข้าวพี่น้องจะล้มแค่นั้นเองแหละ ถ้าข้าวมันงามเกินน่ะ แม่นบ่ แต่ถ้าข้าวพี่น้องไม่งามเกินก็มันก็ไม่ล้มพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไร ไม่ต้องกังวลอะไร ทำใจให้สบายได้ ดูแลเรื่องน้ำอย่างเดียว อย่าให้มันแห้งก่อน แค่นั้นแหละ เพราะว่าถ้ามันแห้งก่อนก็คือว่าแหละ ข้าวพี่น้องก็อาจจะเมล็ดไม่เต็มได้ แม่นบ่ หรือว่าถ้าน้ำมันเยอะจนเกินไปเนี่ย มันก็ อาจจะทำให้น้ำเนี่ยท่วมท้องข้าว แค่นั้นแหละพี่น้อง พยายามดูเรื่องโรค เรื่องเพลี้ยอิหยังแค่นั้นแหละ ควบคุมน้ำให้ได้พี่น้อง น้ำเยอะไปก็ไม่ดี น้ำน้อยไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็สรุปก็คือพี่น้องที่ถามมาว่า ไอ้ข้าวนาปีเนี่ย ถ้ามันออกรวงพร้อมฝนเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรไหม มันไม่มีปัญหาพี่น้อง ไม่มีปัญหาหรอก มีปัญหาอย่างเดียวคือข้าวอาจจะล้มแค่นั้นแหละ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดือนกันยาแล้วกะ ฝนก็ไม่มา หญ้าก็แฮงงามพี่น้อง เบิ่งนี่ ข้าวก็ฝนมาย่อมมาแย้มหน่อยหนึ่ง มาย่อมมาแย้มหน่อยหนึ่งนี่ โอ้ย ถ้าฝนไม่มานี่สิหนักกว่านี้อีกพี่น้อง ก็ภาวนาให้ฝนมาแล้วเนาะ ข่าวก็บอกว่าฝนมันจะเข้าประมาณกลางเดือน ก็จักสิแนวใด ถ้ากลางเดือนกันยาแล้วฝนบ่มาก็คือเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แล้งแฮง แล้งมากๆ เลยบุรีรัมย์ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม